แก๊งหมา
ตัวอะไรอ่ะ
มันไม่มีหมายิงดีแบบนี้ด้วยเหรอแบบตีไกลไง
อ๋อหมา
ใช่ นี่จะตายแล้วอุ้ยหลบไม่ทันช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มีอาวุธไหมวะมี
แบบคุณได้แบบเออ
เป้าหมายเราคือ spider nurse
โอ้
จะทำยังไงดีนั้น
กลัวจัง
ไป ตีเลย
Let's go
เซิร์ฟจะไม่แหลกใช่ไหมอย่าทำให้มันแหลก โอ้ตอบ
เฮ้ยอะไรแหละ
พ่อนอตตี้มาก
ไม่ไหวจะไม่ไหวได้ยังไง
วอล์ก
เราบุกบอสกันอยู่นะรู้ไหม
ทุกที
ก็ใช่
ต้องยังไง
พร้อมนะ พร้อมนะพร้อมนะ
ให้เรายืนห่างๆใช่ไหม
หนึ่งสอง ฟาดมัน
เรียบร้อยเรียบร้อยแคมปัสแคมปัสแคมปัสออกมาแคมปัส
โอ้ไม่ได้ขนเหลืองเลยเหรอ
ได้ขนแดง
ไม่ช้า
มา
ว้า
เอาอีกเอาอีก
เอาอ่ะ แต่ช้างหน้าค่าย เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมเอาช้างเอาไปแล้ว
สมองศูนย์
ช้างแล้ว
ขนอุ้ยอุ้ยเนื้อโอ้โหอีเวน โอ้ตายเนื้อกบ
กบอย่าให้กบแตกตรงนั้น
อย่าให้กูตายอย่าให้กูตายวัน
อย่า
มันมีเนื้อ
เอามัน
แต่กบกินเนื้อหมดแล้วหรือเปล่า
อุ้ยเหี้ยตาย
อีเวน
อ้าวทันละมี
ทำให้กำลังทำให้อยู่กำลังเข้าโรงงานอยู่กำลังทำให้อยู่มีบอลมีบอล
โรงงานนรก
เออเปิดโรงงานแล้ว
เรียก
โดนเป็น หมามาหมามา
กดหมู กดมาส่งถึงที่ เป็นตุ่มเลย
ช่วยกูด้วย
แม่เยอะมาก
พอเดี๋ยวนี้มันหมา
โอ้โดดมาปล่อยความเน่าใส่เลย
มีหมาไฟด้วยนะ
โอ้มา
เหม็นเว้ยเหม็นเว้ย
ที่มัน
กบช่วยแชร์อยู่นิดหน่อย
ทะเลาะ
โอ้ยเหม็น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 เน่าเน่าเน่า
เฮ้ยเหี้ยแหลกจ้ะ
โอ้โหมันเน่าใส่หน้า เอาแล้วหมูตายกลายเป็นวิญญาณหมูตีซะแล้ว ตายแล้วไม่ดรอปเนื้อให้ด้วยนะเรียบร้อย
เก็บเนื้อก่อนเดี๋ยวมันเน่า
อะไร
ห่วงเนื้อมาก
ไม่ได้แล้วกลายเป็นวิญญาณหมูแล้ว
ล่อมาล่อมา
ไปเตรียมตัวทุกคนโดน damage เท่าเทียมกัน
ทำไมไม่ได้
เอาแล้ว
โอ้ย
save วะ
มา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 เก็บแอบบี้ก่อนไหมแล้วค่อยให้มันมาตรงนี้
พี่เก็บก่อน
โอ้โห AOE แน่
ไปไปเลย
เป็นไงเท่าเทียมกัน
โอ้ตายแล้ว
บัฟแล้วบัฟแล้วบัฟแล้ว
เรียบร้อย
เลือดไม่พอ
แรง
มานี่ว่ะ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
เสียชาร์จเสียชาร์จ WX โดนตีแล้วเสีย
แบบยิงดีมเงี้ย
เอากบไม่มีหว่าหน้านี้
กาดตีมันที โอ้โห
เราจะวิ่งมานี้ทำไมเนี่ยเราไม่มีกบ
เดี๋ยวตัวอะไรมาเดียขอบอ่ะ
ไม่ได้เรียกกบ แก๊งหมา
ตัวอะไรอ่ะ
มันไม่ได้หมายิงดีแบบนี้ด้วยเหรอแบบตีไกลไง
ตัวอะไร
ใช่ เนี่ยจะตายแล้วอุ้ยหลบไม่ทันช่วยด้วย
โอ้ย โอ้ย
มีอาวุธไหมวะมีอยู่นิดหน่อยแต่จังหวะไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นวีโดนาแล้วก็ทำเครื่องยิงหมาให้แล้วกัน
Yes yes เฮ้ยแต่มันจะยิงบ้านนะ
ติดบั๊กเจ็บ
โอ้โหเนี่ย
ตีมัน เออชีวิต
มีไม้นะอย่าทำนะอันใหญ่
นี่
ขอสอง
มีไม้อะ
ค่ะ
ไม้มีไหม
นี่ อ่ะ
แบบเราน่าจะได้มาบ่อย
จะให้ทำเครื่องยิงหมาแถวไหนหรอ
แถวนี้แหละ
แถวนี้เลยใช่ไหมได้
ควร
โอ้ยเฮียเดฟอิว
ให้ยิงกบไหมเนี่ย
เอา ตกใจ ตกใจ
มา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 
ลุมฆ่าได้มั้ง
วิ่ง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 
โอ้โห
อ๋อ
เรียบร้อยดี
ผมก็นึกว่าต้นไม้ธรรมดาตัดมาใส่กองไฟ
ผมก็นึกต้นไม้ธรรมดาตัดมาใส่กองไฟ
ไม่เอาไม่เอาต้องใส่
บ้าบอ
ล็อกโชว์รวยโชว์รวยให้โลกมันรู้
ใส่ไม้
เออชีวิต
ในกองไฟเอาไงอะ